สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล คลิปนี้จะมานำเสนอ สูตร 2 ตัวบนของปิดทองหลังพระสำหรับสูตรนี้นะครับก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ งวดที่ออกเลขท้าย2ตัว258แล้วก็เข้าเรื่อยมานะครับ286 391 811 997ก็ติดต่อกันมาแล้ว5งวดนะครับ5งวด งวดวันที่16กันยายนจะเป็นงวดที่6สำหรับวิธีการคิด ตามสูตร2ตัวบนปิดทองหลังพระ วิธีหาหลัก10นะครับหลัก10ก็เอา หลักหมื่นของรางวัลที่1บวกหลัก10ของเลขหน้าครั้งที่1หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2หลัก10เลขท้าย3ตัวครั้งที่1บวกกันนะครับ9บวก2บวก6บวก5ได้ผลลัพธ์ออกมา22ก็เอาแต่เลขตัวท้ายนะครับก็คือเลข2บวกเพิ่มไปอีก3ก็เป็น5 5บวกเพิ่มไปอีก1ก็เป็น6ก็จะได้หลัก10มา3ตัวนะครับก็คือ2 5 6วิธีหาหลักหน่วย ก็เอาหลักร้อยของเลขหน้าครั้งที่2บวกหลักหน่วยของเลขท้าย3ตัวครั้งที่1 2ครั้งนะครับ ก็คือ7ก็บวกไป2ครั้งก็เป็น7บวก7นะครับแล้วก็ หลัก10ของเลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับก็ได้6บวก7บวก7บวก4ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ24ก็เอาเลขตัวท้ายคือเลข4บวกไปอีก3ก็เป็น7 7บวกไปอีก1ก็เป็น8เพราะฉะนั้นได้ หลักหน่วยเด่นหลักหน่วยมา3ตัวคือ4 7 8ก็นำเอาผลลัพธ์ที่ได้นะครับหลัก10คือ2 5 6หลักหน่วยคือ4 7 8มาจัดเป็นชุด2ตัวตรงๆเลยนะครับได้2 4 2 7 2 8 5 4 5 7 5 8 6 4 6 7 6 8นำเอาชุด2ตัวบนที่ได้นะครับมาเทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง มีชุดตัวเลขชนกันอยู่3ชุดคือ28ของเลขนำลาภเป็น82และ67 68นำมาเทียบชนกับเลขตารางดำมีชุดตัวเลขชนกัน6ชุดคือ24 27 28 64 67 นำมาเทียบชนกับคู่มือเสี่ยงโชคมีชุดตัวเลขชนกัน6ชุดคือ24
6 8
27 28 54 57นำมาเทียบชนกับลาภผลพูนทวีมีชุดตัวเลขชนกัน2ชุดคือ54ของลาภผลเป็น45
5 8
57ของลาภผลพูนทวีเป็น75นำมาเทียบชนกับแม่ธรรมเนียนมีชุดตัวเลขชนกัน4ชุดคือ24 27 28และ57 57ของแม่ธรรมเนียนเป็น75นำมาเทียบชนกับเลขประชานิยมมีชุดตัวเลขชนกัน6ชุดคือ24 27 54 57 64 67แต่ของเลขประชานิยมจะเป็นตัวกลับทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่น24ก็จะเป็น42 27ก็จะเป็น72นำมาเทียบชนกับเสือตกถังมีชุดตัวเลขชนกัน6ชุดคือ27 28 54 54ของเสือตกถังเป็น45และ57 58 68นำมาเทียบชนกับเลข8ทิศ มีชุดตัวเลขชนกัน4ชุดคือ24 27 58 58ของเลข8ทิศเป็น85และ68ของเลข8ทิศเป็น86ครับก็นับว่าเป็นสูตรที่มีความน่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าเดินดีติดต่อกันมา5งวดนะครับ5งวด ก็ หวังว่างวดที่6ก็คืองวดวันที่16กันยายนนี้นะครับจะสูตรนี้ จะเดินต่อนะครับจะเดินต่อ ก็มาติดตามกันครับ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ